อยากได้ต้องทำยังไง อ๋อเจ้าหนึ่งรอบ
ดัง
โตแบบสายบู๊ จอมบู๊ Channel
ค่ะ
บูอยากได้ไหม อยากได้ต้องทำยังไงขอก่อนขอแม่ก่อน ยิ้มหวานด้วยส่งจุ๊บทีนึงอ๋อเจ้าหนึ่งรอบ
โอ้เจ้าเออโอ้เจ้าเออ
เอาป้าเปิดคอให้ลูก เดี๋ยวใจเย็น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 หน่อย เออใจเย็นหน่อยเอาเสร็จแล้ว
ฮะ นี่เรียกว่าอะไร
จ้า
เยลลี่ลูกตา
นี่ตัวอะไร ตอบก่อนตอบได้ให้
แนวแนว
อันนี้แพนด้านี่ไดโนเสาร์
ชี นี่
อันนี้นกคูกนกคูกสีอะไร
จีช่วย จีช่วย
แม่จ๋าบุ๊กกินได้ยัง
กินไม่ได้ นี่ไม่ใช่ของกินครับ อันนี้มันคือของเล่นนะ
ไม่
ครับก็ต้องบอกจอมบูว่ากินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีอายุเจ็ดขวบก่อนถึงจะกินได้นี่ เขาเขียนไว้ชัดเจนนะ นี่ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรบอกปะก่อน
แนว
แมวทั้งปี อะไรอันนี้อันนี้ตัวอะไร
นินดา
แพนด้าถูกต้องหนึ่งตัว และนี่ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรตอบป๊าป๊า
เสา
เสาถูกต้องสองตัวนะครับนี่มันเสาหรือมันกิ้งก่าวะ
ที่เก่า
กิ้ง
ที่เก่า
กิ้ง กิ้งเก่าเลย โอ้โห
เจ๊มาเจ๊
อืม เรามาดูกันดีกว่า แทมแท
เจ้าเจ้าเจ้า
มแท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 ม
เติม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 เติ
เจ๊ อา
ม
อาจีเจ๊
ว้าวออกมาแล้ว ตาดิใส่ตาก่อนใส่ตาก่อน
เต็ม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 
คือลูกกระตาลูก นี่ ใส่แม่ดูใส่แม่ดู
นี่
ฮะ
หนัง
ดึงดังนี่ดึงดังดึงดังเดี๋ยวป้าทำแด้แด้ให้ดูนี่ เอามาเล่นงี้แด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 ้
สีเหลืองอุ้ยสีเหลือง จะจะจะ งูดังงูดัง
โอ้โหลูก
งูดัง
อ่ะดึงหนังดึงหนัง
นี่ของใครเนี่ยของแม่ ของแม่เนี่ย ของใคร
โอ้
ของบู๊เหรอ
ของแม่
เจเจเจ เจ จ้าจ้า มินดา มินดา
บูอยู่ไหน เอาแหวนข้าคืนมา
Run.